สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญจะพาไปเก็บผักกวางตุ้งนอร์เวย์ค่ะ และฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญด้วยค่ะ
นี่ก็คือผักกวางตุ้งค่ะเพื่อนๆ ขึ้นเต็มป่าเลยค่ะ เป็นป่าเลย กำลังอ่อนๆเลยค่ะ มันขึ้นข้างทางอาจจะมีเสียงรถ วิ่งไปวิ่งมานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ เต็มเลย เยอะมากเลยค่ะ เริ่มออกดอกแล้ว ดอกก็กินได้นะคะเพื่อนๆ ดอกตูมนี้อร่อยกำลังหวานค่ะ งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะ เก็บสักหน่อยค่ะ ตอนนี้ช่วงผัก ต้องรีบเก็บค่ะ ถ้าไม่เก็บตอนนี้มันก็จะ แก่ทิ้งเปล่าๆค่ะเพื่อนๆ เพราะผักนี้เก็บได้ตลอด คือเก็บได้แล้ว มันไม่วายค่ะเพื่อนๆ มันเยอะ มันจะขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วที่ไหนมันก็มีค่ะที่นอร์เวย์นี้ โอ้ยอวบๆนั่นเลย อุ้ย ยอดใหญ่ๆ โอ้งามมากเลยค่ะเพื่อน นี่ไม่กี่ยอด งามมากเลย โอ้ย ดูนี่สิครับเพื่อนๆนี่ หืม กวางตุ้งกำลังออก งามมากเลยผักนอร์เวย์ เต็มกำมือ อืม โอ้ย เด็ดยังไง ดูผักกวางตุ้งสิคะเพื่อนๆกำลังอ่อนๆเลยค่ะ เป็นป่าเลยค่ะ ลงไปข้างล่างนู้นก็ผักกวางตุ้งค่ะ ที่เห็นเห็นข้างล่าง นี่ก็ป่ากวางตุ้งเท่านั้นเลย หืมกำลังอ่อนๆเลยค่ะ ใช่ทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆใช่หมดเลย ไปทางนู้นก็ใช่ค่ะ มันจะเกิดอยู่ไม่ไกลจากถนนนะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเก็บสักหน่อยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงผัก ก็ต้องขอเก็บหน่อยค่ะเพื่อนๆอืมอืมอันนี้มันต้นนี่ โอ้โหนี่ อ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ อือหือ ทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โหดูยอดนี้ อือหือ งามมากเลยค่ะ โอ้โห สะอ่อนกวางตุ้งกำลังงาม จิ้มน้ำพริกสุดยอดเลยค่ะ โอ้ยป่ากวางตุ้งค่ะเพื่อนๆผักฟรี กำลังขึ้นเต็มเลยผักกวางตุ้งกำลังอ่อนๆ เป็นป่าหนามากเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บที่เดียวกินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ โอ้ย ผักตอนนี้กำลังออกเต็มเลยค่ะ ต้องรีบเก็บ ถ้าเก็บไม่ทันมันก็จะแก่ทิ้งเปล่าๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นป่าเลย ป่ากวางตุ้งค่ะเพื่อนๆ กินไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ อ่อนๆกำลังงามเลย โห เยอะมากค่ะ มาช่วยแม่เพ็ญเก็บหน่อยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ คน ประเทศนอร์เวย์หรือฝรั่งเขาไม่กินกันละค่ะเพื่อนๆ มีคนไทยกินค่ะ เยอะมาก เก็บไม่หวัดไม่ไหวค่ะเพื่อนๆ มันเยอะ นั่งเก็บที่เดียวแม่เดียว อืมแป๊บเดียวเต็มกำมือ อืมแป๊บเดียวเต็มกำมือ พอเลยค่ะ เยอะมากเลย กินไม่หมด เก็บพอกินค่ะเพื่อนๆ โอ้โห มัน <laughs> สองกำนี่ก็พอแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว เพราะมันเยอะ มันเยอะเกิน มาเก็บค่ะ มา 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 มันเยอะพอแล้วค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วค่ะ กำเดียวลวกกินคนเดียวค่ะเพื่อนๆ